เชียวเชียวต้นเจียซูที่เธอพูดถึงก่อนหน้านี้ ตอนนี้เขายังอยู่ในอี้เหออยู่หรือเปล่า ฉันคิดว่าเขามาจากอี้เหอนะ ดังนั้นเขาเลยย้ายกลับมาทำงาน หลังจากจบการศึกษาน่ะ เธอถามทำไมเหรอเธอเห็นเขาในอี้เหอไหม ไม่น่ะฉันแค่อยากรู้อ้อจริงสิฟันฟันเธอแน่ใจนะว่าตกลงที่จะแบ่งปันห้องกับซางหยานนะ ถ้าไม่ใช่เธอควรอยู่ในที่ของเซียงหลางนะ เขาสามารถแบ่งปันห้องกับเธอได้นะ เราไม่ได้พูดคุยกันที่บ้านเลย ดังนั้นมันเลยเหมือนกับคนแปลกหน้าสองคนที่แบ่งปันที่อยู่ด้วยกัน
อีฟันหากเธอเปลี่ยนใจแล้วเราต้องการย้ายออกบอกเราได้เลยนะ เกิดอะไรขึ้นกับนายกัน เซียงหลางและหวนอีฟันน่ะรู้จักกันมานาน ถ้าพวกเขาต้องการที่จะเดทกันคงทำไปนานแล้วล่ะ นายยังทำตัวแปลกๆนะ ฉันสร้างโอกาสให้นายใช้ชีวิตร่วมกับหวนอีฟันเพราะฉันคิดว่านายยังชอบเธออยู่ แต่ทัศนคติของนายที่มีต่อเธอทำเอาเดาใจตัวเองไม่เป็นเลย เอาหน้ามาคุยกับฉันสิ ฉันน่ะมีสุภาพสตรีตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้นะ ฉันน่ะไม่ถูกเกลือบนบาดแผลของคนอื่นหรอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาเศร้าน่ะไม่เหมือนนาย ฉันควรจะบ้าพอที่จะคุยกับนายอย่างจริงใจหรือเปล่า และนายสุภาพสตรีอะไรนะใครจะไปรู้กันเล่าว่าหวังลินลินจะนอกใจฉันน่ะก็เธอเล่นทำให้ฉันมั่นใจว่านั่นคือลูกพี่ลูกน้องของเธอนี่นะ สิ่งต่อไปที่นายรู้ พวกเขากำลังจูบกันเหมือนไม่มีพรุ่งนี้เกิดขึ้น แค่คิดก็อยากจะอ้วกแล้วทำไมนายต้องเปิดแผลเก่าของฉันอีกครั้งด้วย เอาเลยพวกนายไม่ได้เลิกกันในที่สุดเหรอ นายปล่อยให้ฉันคุยโวไม่ได้เหรอ นั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันถูกหลอกเลยนะ เธอทำกับฉันได้ยังไงในเมื่อฉันหล่อและรวยมาก
ไม่กี่วันต่อมา
รุ่นพี่อีฟานครับเพื่อนร่วมชั้นของรุ่นพี่ที่สัมภาษณ์ไปตอนไฟไหม้ไม่ใช่เหรอครับ
หืม
มีคนสร้างภาพตัดต่อของเขาจากวิดีโอกำลังเป็นไวรัลอยู่ด้วยล่ะครับ ตอนนี้ชาวเน็ตอะต่างบอกว่าเขาหล่อแล้วครับ แล้วก็ดูหยิ่งแถมน่าเวทนาด้วย
เรื่องแบบนี้จะส่งผลต่อเขาหรือเปล่า
มันคงจะไม่เป็นไรเพราะใบหน้าของเขาถูกเซ็นเซอร์หรอกครับ ของการออกอากาศนะครับ
งั้นค่อยโล่งใจหน่อย ฝูจวง ถ้าไม่มีอะไรเหลือให้ฉันทำแล้ว ฉันจะกลับบ้านและทำโครงร่างให้เสร็จนะ อย่าลืมรวบรวมวัสดุสำหรับมิสเตอร์เหยียนด้วยล่ะ
ไม่ต้องห่วงไปครับรุ่นพี่อีฟานผมจะจัดการให้เอง
ก๊อกน้ำที่ถูกซ่อมแล้ว เตาแก๊สก็เปลี่ยนแล้ว ของเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ ทำไมถึงมีสิ่งใหม่ๆมากมายเลยล่ะแซงหยานกลับมาแล้วเหรอ ตั้งแต่วันนัดพบ 24 มกราคม สองทุ่มสามสิบ
คืนนี้ฉันไม่กลับนะล็อกประตูไปซะ
ได้เลย 25 มกราคม 1:37
ฉันไม่กลับนะล็อกประตูซะ
ตกลง 26 มกราคม 6:56
ล็อกประตูด้วยเหรอ
ได้เลย ผลไม้อาหารว่าง มาตรฐานการครองชีพของอาจารย์หนุ่มคนนี้ค่อนข้างสูงนะ ฉันโอเคกับอาหาร แต่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าจะเท่าไหร่กัน หลังจากที่เราแยกบิลแล้ว เราจำเป็นต้องคุยกันอย่างชัดเจน เกี่ยวกับการซื้อสินค้าที่ใช้ร่วมกันในอนาคตแล้วล่ะ 10 อันดับของบุคคลที่น่าประทับใจที่สุดบนโลกออนไลน์ หล่อจังแต่น่าสงสารมาก เขาน่าสงสารแต่ก็น่าปลื้มด้วย ตัวจริงทั้งหล่อทั้งหยิ่งทั้งน่าสงสาร หล่อหยิ่งน่าเวทนา ขนาดเซนเซอร์ยังเห็นว่าเขาหล่อขนาดนี้ ให้ตายเถอะเขาหล่อจัง ม่านความหล่อเหลาหน้าหยิ่งผยอง แต่ก็น่าเวทนา เขาอยู่บ้านเหรอ เขาได้ยินทุกอย่างเมื่อกี้นี้หรือเปล่า ซางหยานฉันสังเกตว่านายซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาใหม่บางอัน นายช่วยทำรายการทุกอย่างที่นายมี เพื่อที่ฉันจะได้โอนเงินที่เป็นหนี้นายให้พวกเขาได้ไหม
ได้สิ
ฮัลโหลเชียวเชียวฟันฟันวันส่งท้ายปีเก่ามีขึ้นอีกใน2 วันเธอกำลังกลับบ้านเพื่อฉลองปีใหม่หรือเปล่า ไม่หรอกฉันไม่กลับไปน่ะ ถ้าอย่างนั้นเธอต้องการฉลองด้วยกันที่บ้านของฉันไหม ฉันขี้เกียจเกินไปที่จะไปที่บ้านของเธอน่ะ ฉันแค่ต้องการอยู่ที่นี่และนอนอย่างเดียว3 วันรวด เมืองฉางดูหัว สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่านคะ ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นี้ค่ะ คืนนี้เป็นวันสุดท้ายของปฏิทิน และเมื่อทุกคนมารวมตัวกับครอบครัวเพื่อรับประทานอาหาร เรานำเสียงนาฬิกามาให้พวกคุณในขณะนับถอยหลังนี้ค่ะ สร้างหยานฉันจะไม่กลับมาจนกว่าจะถึงวันที่8ล็อกประตูด้วยล่ะ ช่วยเก็บของในตู้เย็นให้เสร็จด้วยนะ ขอบคุณ แน่นอนสิ มาอาเจียง สวัสดีปีใหม่นะลูก ลูกจะไม่มาที่บ้านมา เพื่อทานอาหารค่ำด้วยกันจริงๆเหรอ ลุงของลูกยังบอกว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย หนูทำงานนอกเวลาน่ะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ใครมาเวลาแบบนี้กัน ซางหยาน นาย ทำไมนายถึงกลับมาล่ะ
ญาติของฉันกลับมาแล้วไม่มีที่ไหนให้นอนแล้ว
เขาจะทำอาหารเย็นเหรอ ถ้าเขาจะทำอาหารเพียงเล็กน้อย ก็ไม่ต้องการเตาที่เป็นไฟฟ้าสิ
วันนี้ฟาน
มีอะไรเหรอ
ฉันใส่มากเกินไปนะ ขอยืมมือหน่อยหรืออะไรก็ได้
ฉันควรจะใส่ไว้ในตู้เย็นไหม
เอาผักออก ไม่มีลูกชิ้นปลาเหรอ
เราใส่เข้าไปได้ถ้านายต้องการ ฉันจะทำอีกสักหน่อย
ใส่เกี๊ยวเหรอ ใส่ไข่สองฟองให้ฉันด้วย
ซางหยานนายใส่เส้นเต็มหมดแล้วนะ